วิธีลบเพจแบบถาวร อัปเดตปีนี้ 2023 ให้เราไปเลือกโปรไฟล์ที่เป็นเพจที่เราต้องการจะลบ krukeeoh เลือกตัวนี้นะคะ หลังจากกดเข้ามาแล้วให้เราไปตรงโปรไฟล์ แล้วก็เลื่อนลงมา ไปยังตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะเข้าไปเลยค่ะ ถัดมาไปที่การตั้งค่า จากนั้นไปแตะที่การตั้งค่าเพจ ถัดมาให้เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไปแตะคำว่า การเข้าถึงและการควบคุม ซึ่งอยู่ภายใต้ข้อมูลของเพจ แตะเข้าไปเลยค่ะ แตะการปิดใช้งานและการลบ เลือกลบเพจ และดำเนินการต่อ ถัดมากดดำเนินการต่อ เจอหน้าต่างนี้เลื่อนลงมาและดำเนินการต่อ ยืนยันการลบด้วยการใส่ password ของเราเสร็จแล้วดำเนินการต่อ จะสุดท้ายแล้วนะคะดำเนินการต่อ ขั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ลบเพจ หลังจากนั้นเพจก็จะถูกลบออกไปแบบถาวรเลย เข้าไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะในโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เลื่อนลงมา เพจถูกลบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ krukeeoh ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย